สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วนะคะได้ยินเสียงชัดเจนพิมพ์ชัดเจนกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยเนาะจะได้รู้ว่าทุกท่านได้ยินเสียงแล้วสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์นะคะคุณอิงกะอ่านไม่ออกอะอิงกระดัดหรือเปล่านะคะสวัสดีคุณรุ่งทิพย์ด้วยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะจ๊ะ โอเค มาเร็วๆเร็วๆแตะพันคนเร็วๆจะได้ไปจิ้มทันนะคะ ชัดเจนชัดมากภาพชัดเสียงชัดโอเคไหม สวัสดีทุกท่านเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราขอแตะแป๊บเดียวละแสบ3 4 500 600 700มาไหลๆมาชัดเจนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์บอกเพื่อนในกลุ่มแม่อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ลง นี่แค่อีเช้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปลงมีคนขอชุด3ตัวเดี๋ยวจะลงให้อีกทีหนึ่ง วันนี้ขออภัยที่มาล่าช้านะคะเนื่องจากทะเลาะกับห้องน้ำตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่เช้าเลย 6:30 7 โมงนี่ก็ยังไม่ได้ออกจากห้องน้ำเลยนะคะนะปวดท้องน่าจะอาหารเป็นพิษนะคะนะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาไม่ควรพลาดนะไลฟ์สดนี้นะคะเพราะว่าเราจะมีตัวเลขที่แบบมันเข้าเด่นเข้าดีจังเลยนะคะงวดที่แล้วเนี่ยถ้าใครตามเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันโอเคเลยมีบางคนบอกว่าสวัสดี FC จาก ญี่ปุ่นด้วยนะคะญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันออสเตรเลียประเทศต่างๆสวัสดีเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยชัดเจนมากค่ะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเรามาดูที่ข่าวแรกกันบ้างค่ะที่รักขาข่าวแรกนะคะสำหรับข่าวของเป็นเลขเกี่ยวกับท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนะคะครบรอบ365 ปีนะคะครบรอบ365 ปีนะคะฉลอง365 ปีตัวเลขที่เด่นเนี่ยก็จะมีเลขในเรื่องของ65นะคะแล้วก็15นะคะ อ่ะลองเสี่ยงดูเพิ่งจะครบรอบไปวันที่15กุมภาพันธ์2564นั่นเองนะคะสำหรับตัวเลขสั่งเคสใส่มารอยันเลิศน่ารักมากนะนี่สำหรับข่าว ย่าโมนะคะเผื่อจะย่าโมให้โชคนะคะสุรนารีต่อไปเรามาดูข่าวของสมเด็จเจ้าฟ้ากันบ้างนะคะตัวเลขของ สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะคะก็จะมีเลข15นะก็ชนกับ ย่าโมเหมือนกันนะคะแล้วก็304นะคะสำหรับเลขประทัดนะคะสำหรับเลขประทัดนะดูลองดูนะคะสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะคะทรงประกอบพิธีบวงสรวงเนื่องในเทศกาลตรุษจีนนะคะประจำปี 2564 นะคะก็จะมีตัวเลขหางประทัดนะคะก็คือเลข15นะคะแล้วก็เลข304นั่นเองนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะเรามาดูผลงานนะคะสำหรับงวดที่แล้วบ้างอาจารย์เคยขึ้นตัวชุดนี้ไว้เป็นตัวเลขที่แบบเข้าด้วยนะงวดที่แล้วไม่รู้มีคนขึ้นหรือมีคนได้ตามหรือเปล่านะคะตัวเลขชุดนี้เป็นตัวเลขที่เข้ามาเลยทีเดียวนะคะอาจารย์ขึ้นให้แล้วนะคะ4732อันนี้งวดของ1กุมภาคุณดูสิเข้า97นะคะนะเข้า97เลยทีเดียวผลงานนะคะของอาจารย์ดังๆต่างๆนะคะสวัสดีพี่นกด้วยนะคะสวัสดีกุ๊กกิ๊บด้วยนะคะก็ผลงานนะ12เลขเด่นเลขดังในงวดประจำวันที่1กุมภาเนี่ยเข้าไปแล้วนะคุณดูตารางนะคะก็เข้าเป็น97นะในชุดนี้12ตัวก็ยังคงเข้าอยู่นะคะสำหรับเลขเด่นเลขดังในชุดของงวดประจำวันที่1นะคะเราไปดูชุดของงวดประจำวันที่16กุมภากันบ้างนะ16กุมภาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ให้แอดมินคืนนะคะเรามาดูซิ16กุมภามีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะที่รักขาดูแล้วแคปด้วยนะคะแคปนะแคปไว้จดไม่ทันแคปไว้นะคะมีตัวเลขอะไรบ้างที่เป็น12เลขดังประจำวันที่16กุมภามี76นะคะมี13มี56นะคะมี18มี83มี68มี10นะคะ54นะคะ23 11 40แล้วก็92นะคะก็ลองดูตัว12อย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขดังของคำชะโนดนะคะเลขวันตรุษจีนนะคะหรือว่าเลขของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะหรือว่าเป็นเลขของตาไข่ให้โชคนะบ้านไผ่เมืองพลนะคะเสือตกถัง แต่เสือตกถังก็ไปชนที่18เหมือนกันนะคะแล้วก็เลขมงคลของรัชกาลที่10นะคะแล้วก็เลขแม่น้ำหนึ่งเนาะแม่น้ำหนึ่งเขาก็ว่าแม่นแบบให้สูตรมาใช่ไหมนะคะก็เป็นตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะถูกลอตเตอรี่974ใบปังมากค่ะอนันต์นะคะมีคนบอกอาจารย์ชอบแบบนี้มากเลยนะคะอาจารย์ทำเพื่อลูกศิษย์ทุกคนนะคะเป็นไลฟ์สดที่ ยังไม่ค่อยมีคนทำสักเท่าไหร่ด้วยนะคะทำเพื่อทุกคนเลยอ่ะ capture แล้วกดหัวใจรัวๆให้อาจารย์ก่อนนะคะถ้าทันโพยนี้อ่ะพี่แนนขึ้นโพยก่อนให้ก่อนมาดูบางคนเพิ่งเข้ามาไปดูโพยก่อนก่อนสถิติของโพยแรก1กุมภานะคะ1กุมภาเข้า97นะใบเนี้ยอาจารย์ลงไปแล้วงวดที่แล้วนะคะเห็นปะงวดที่แล้วมันเข้า97อ่ะ เห็นไหม1กุมภามันเข้าอยู่นะมันเป็น12เลขดังอ่ะนะคะนะอันนี้คือผลงานของงวดที่แล้วนะคะแล้วเราไปดูงวดของ16กุมภาเปรียบเทียบกันบ้างนะคะ เปรียบเทียบกันบ้างเดี๋ยวให้พี่แอดมินขึ้นนะเนี่ยคือเลขดังในงวดนี้12เลขดังมันเลขน่าสนใจนะคะถ้าถามว่าอาจารย์12ตัวเลขที่อาจารย์ชอบเนี่ยมีเลขอะไรบ้างในนี้นะคะอาจารย์ชอบอ๋อ อาจารย์ชอบ18นะคะถ้ามองจาก12ตัวเลขนี้เอาวงกลมไว้เขียนใส่กระดาษไว้สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยสวัสดีคุณแอลด้วยนะคะถ้าอาจารย์หนูชอบอาจารย์ชอบเลขอะไรอ่ะใน12เลขเนี่ยเลขดังเนี่ยอาจารย์ถ้ามองจาก12เลขอาจารย์ชอบ18อาจารย์ชอบ83อาจารย์ชอบ68นะคะแล้วก็ ชอบ40ค่ะ นะคะ อ่ะ capture กดหัวใจรัวๆเอาว่าเป็นรู้กันนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดู10เลขขายดีกันบ้างนะคะขายดีแบบเป็นเทน้ำเทท่าแล้วกันในช่วงนี้นะว่าเขาซื้อเลขอะไรกันบ้างนะคะว่ามันไม่ได้เป็นอันนี้ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แบบผลงานก็เข้าอยู่นะ12เลข10เลขขายดีประจำวันที่16กุมภาพันธ์2564ค่ะที่รักค่ะนะมีเลข8989มาทุกงวดอยู่แล้ว89เนี่ยมันแทบจะอั้นทุกงวดอยู่แล้วนะคะมาทุกงวดเลยนะแล้วก็มี6446นะคะ1441อันนี้บอกว่ากลับละกันนะคะอาจารย์อั้นไม่อั้นไม่รู้นะคะไม่ถ้ายังไม่อยากไอเรื่องอั้นก็ทักมาละกันนะคะทักมาละกันนะทักมาละกันเลขบางอย่างอั้นจ่ายน้อยมากอาจารย์ก็ยังจ่ายเยอะอยู่นะคะมี14นะคะมี85นะคะมี53สวัสดีแม่นันสวัสดีจากคุณลูกค่ะมี28นะคะมี65มี10มี12แล้วก็มี25อันนี้ก็เป็น10เลขขายดีนะคะประจำวันที่16นะคะกุมภาแคปแล้วกดหัวใจรัวๆให้อาจารย์ก่อนเอาเป็นว่ารู้กันค่ะที่รักค่ะ capture เลยนะคะ ให้กดกันนิดหนึ่ง ค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วยค่ะก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวเลขนะคะอาจารย์ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าเลยค่ะท้องเสียตั้งแต่ 6:30 นยังไม่หยุดเลยนี่ยังปวดท้องอยู่เลยนะคะยังปวดท้องอยู่พี่แนนเดี๋ยวเพิ่งขึ้นนะคะ ขึ้นตัวเลขชุดของรัฐบาลนะคะเป็นชุดแรกวันนี้อาจารย์ลง2ชุดในกลุ่มลงไปตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะมาลงไลฟ์สดให้ทุกคนบ้าง ได้แล้ว capture ดีๆนะคะท้องเสียมากเลยนะอาจารย์แบบหนักหน่วงมากอ่ะดูตัวเลขแผนผังขึ้นด้านหน้าบ้างนะคะสำหรับงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์อันนี้คือชุดเลขของรัฐบาลนะคะนะรัฐบาล16กุมภานะคะก็จะมีเด่นวิ่งรูด6 8 7นะคะ6 8 7แคปแล้วก็กดหัวใจกันนะเด่น6เด่น8เด่น7นะคะมี6แค่เจาะแถว6นะรูด6วิ่งรูด6ก็จะมี60 61ไอคนนี้มันมาทุกไลฟ์เลย I don't like you นะโมโหมาก เดี๋ยวก่อน อ่ะดู capture ไปก่อนเดี๋ยวจะบล็อกมันก่อนนะรำคาญมากไอคนเนี้ย โคมาหาอาจารย์อยู่นั่นแหละกลางค่ำกลางคืนตี 1ตี 2ตี 3ตี 4จะ ชอบอาจารย์อะไรขนาดนั้น ไปไหนละ นี่ แบนไป แบนได้ไหม มาไฮนะเบื่อมากเลยไม่ได้เหรอ ค่อยไปแบนมันอีกทีนะดูแคปก่อน รำคาญมาก อ่ะตรงไหนเนี่ย นี่หรอสี่เหลี่ยมค่ะพี่แนนซ้าย อันนี้สำหรับตัวเลขรัฐบาลในงวดนี้นะคะอ่ะพี่แนนเอาออกแป๊บหนึ่ง ตัวเลขเป็นตัวเลขที่ ตามสูตรตามดาวต่างๆที่คัดมาไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์แต่ผลงานเข้าตั้งแต่ต้นปียังไม่หลุดเลยนะคะงวดที่แล้ว5ตัวของเราเนี่ย เข้าดีมากนะคะเข้าดีมากงวดที่แล้วให้5ตัวเข้า4ตัวนะคะแทบจะบนล่างซะด้วยซ้ำนะคะตั้งแต่ได้กระเป๋าตังอาจารย์มาปังมากขอบคุณมากๆนะคะกระเป๋าตังเหลือแค่40ใบแล้วไม่มีแล้วนะคะตัวเลขเมื่อกี้ขึ้นให้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นในส่วนของตัวเลข5ตัวให้พี่แนนขึ้นเบอร์เมื่อกี้ก่อนค่ะชุดแรกนะคะ
รัฐบาลนะ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์ให้นะคะจะได้ท่วงทันทีทันท่วงทีกัน แคปแล้วนะคะก็ กดหัวใจไว้เนาะ
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
น่าจะได้ไม่ได้ก็อ่ะเดี๋ยวพี่ให้พี่แนนเอาออกก่อนนะคะ กระเป๋าตังนะคะ 1,190 ค่ะแถมยัน299 บาทหมดล็อตนี้ไม่มีแล้วนะคะเมื่อกี้คือชุดสำหรับเด่นนะเดี๋ยวเรามาขึ้นตัวเลข5ตัวบ้างให้พี่แนนขึ้นนะคะนี่คือตัวเลข5ตัวประจำวันนี้นะ16กุมภานะคะมีตัวเลขเด่นงวดที่แล้ว5ตัวของเราใครเล่นพวงคุณได้อยู่แหละหวยเข้าเมื่อคือให้5ตัวเข้าตรงเขาเรียกว่าอะไรนะรางวัลที่1ก็เข้าไป4ตัวแล้วอะนะคะนะบนล่างซะด้วยซ้ำนะคะ16874นะคะ16874เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงพี่แนนเอาเมาส์ให้หนูหน่อย มีเมาส์ในนี้ เดี๋ยวอาจารย์แอบเลื่อนให้นิดนึงนะคะเมื่อกี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเค นะคะอันนี้คือ16874นะคะ16874ในงวดนี้มีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะมีความน่าสนใจเลยทีเดียวลองเสี่ยงโชคกันดูนะคะงวดที่แล้วเข้า3ตัวด้วยนะคะ2ตัวด้วยนะคะลองเสี่ยงดูแคปแล้วกดหัวใจรัวๆเลยอาจารย์มีอันนี้เป็นชุดล่างสำหรับรัฐบาลนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตลงชุดที่2นะคะพี่แนนกดมั่วออกลงชุด2เลยนะคะชุด2นะคะสำหรับวันที่16นะคะกุมภานะคะอันนี้เป็นชุด2เป็นชุดกันละกันอาจารย์นึก ให้ชื่อชุดนี้ว่าเป็นชุดกันละกันนะคะชุดกันก็จะมีนะคะเป็นสูตร2มี93มี15มี18นะคะมี02 04แล้วก็08ระวัง0หน่อยละกันนะคะส่วนตัวเนี่ย ตัวเลขพวกเนี้ยก็02 04 08อาจารย์เอาลงมาไปข้างล่าง นะคะ อาจารย์อ้วนขึ้นไหมคะอ้วนขึ้นค่ะ <laughs> นี่นะมีนวลขึ้นอ้วนขึ้นค่ะทานยับเลยค่ะนะคะนะเน้นสำหรับชุดกันนะคะสูตร2อ่ะ capture เรากดหัวใจรัวๆเลยบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะพี่แนนลงชุด1ให้ลูกศิษย์หน่อยนะคะ อาจารย์ทานยับเลยค่ะทำงานไปก็กินไปอันนี้คือชุด1นะคะบางคนเพิ่งเข้ามา capture เลยนะคะเด่นรัฐบาลนะคะวิ่งรูด6 8 7นะคะหลัก6ก็จะมี60 61 63 65นะคะหลัก4ก็จะมี84 85นะคะ86 89แล้วก็7ก็จะมี70 75 78อันนี้สำหรับ รัฐบาลนะคะประจำวันที่16กุมภานั่นเองนะคะ capture รัวๆเลยเดี๋ยวพึ่งนะคะพี่แนนขอเมาส์ให้หน่อยนะคะ10ได้ไหมได้ ระวังศูนย์แล้วกันงวดที่แล้วก็บอกแล้วว่าระวัง capture ไว้นะคะ แคปแล้วกดหัวใจเลยบางคนใครขอราชาโชคกดไลค์ให้หน่อยสิ นี่เช้า41904แตกสิจ้ารออะไร นะคะนี้เช้าแตกแล้วเรียบร้อยนะคะใครอยู่ในกลุ่มก็ยินดีด้วยนะ พี่แนนพิมพ์ดา พิมพ์เองนี่เช้าได้กันไหมคะ กรีดนี้เช้าแตกยกกลุ่มเดี๋ยวจ้าบอกเลย เด้งด้วยใช่ไหมสุมี4ปะ อ๋อนี่เช้าเด้งบนล่างจ้า นี่เช้าเล่นเด้งบนล่างนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดีเช้าเด้งค่ะดีเช้าเด้งในกลุ่มได้กันไหมคะ ใครตามก็รวยนะเมื่อเช้าเด้งบนล่างให้ก่อนมาไลฟ์สดเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ทำสำหรับราชาโชคให้นะคะใครชอบก็กดหัวใจรัวๆให้อาจารย์หน่อยเนาะ อาจารย์อาจจะมึนๆหน่อยตรงไหมคะพี่แนนอยู่ในกรอบไหมคะอยู่ อ่ะ เรานะคะเมื่อกี้เบอร์ไหนนะ อ๋อมันเป็นอาจารย์อยู่อ่ะมา ราชาโชคในงวดนี้แตกค่ะอาจารย์แตกสิคะแตกเด้งเลยค่ะนะคะสำหรับนี่แค่อีเช้านะคะกลุ่มพาเฮงปังเลยบนลากเลยนะคะลากแตกด้วยนะคะลากแตกด้วยใครลากเป็นก็แตกเลยนะคะเมื่อวานก็หน่อยแล้วลากเป็นก็แตกเลยเช่นเดียวกันราชาโชคในงวดนี้นะคะอาจารย์ขึ้นด้านบนไว้ให้แล้วเลข1กับเลข6นะคะเลข1กับเลข6เป็นราชาโชคในวันนี้นะคะและหลักร้อยนะคะอาจารย์ขอวางที่2 3แล้วก็9หลักร้อยวาง2วาง3วาง9นะคะสำหรับหลักร้อยของอาจารย์นัน capture เลยนะคะแคปหน้าจอนี้ไว้เลย แคปหน้าจอนี้ไว้เลยนะคะสำหรับตัวเลขที่มันเด่นมากๆเลยนะคะข้างล่างเนี่ย ส่วนตัวระวัง6ด้วยนะคะ ระวัง6เพราะวันนี้6เป็นราชาโชคด้วยแต่สิ่งที่อาจารย์จะบอกเลยว่าเลขอะ เท่าที่จับ ย้อนหลังมาทั้งหมดนะคะตำแหน่งนี้สวยมาก คือตำแหน่งของเลข2ค่ะ วันนี้เป็นตำแหน่งที่ดีนะคะเลข2เป็นตำแหน่งที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ถึงวางหลักเลข2ไว้หลักร้อยด้วยนะคะแต่อาจารย์เนี่ยให้ชุดแรกไว้ก็คือ02ใช่ไหมมี02มี04ด้วยนะคะก็อาจจะลงข้างล่างด้วยก็ตามตัวเลขกลุ่มประมาณนี้นิดนึงนะคะอ่ะ capture ไว้เลยจ้า นะคะ มีใครมาไม่ทันไหมเดี๋ยวอาจารย์จะไปลงชุดตัวเลข3ตัวให้ในกลุ่มนะคะนะใครที่ รอรับสินค้านะคะอาจารย์ส่งไปเยอะมากนะคะ300กว่าออเดอร์ส่งไปแล้วนะคะปังแต่เช้าเลยค่ะนี้49140แตกเลยขอบคุณค่ะนะคะในกลุ่มใครที่ไม่ได้เป็น VVIP นะคะอยู่ห้อง VIP ธรรมดาทักแอดมินไปสำหรับการย้ายกลุ่มสิ้นเดือนปุ๊บอาจารย์จะปิดทุกกลุ่มยุคใหม่หมดเลยจะเหลือห้อง VVIP เท่านั้นนะคะเพื่อเป็นการคัดกรองเนื่องจากเจอสแปมเจออะไรต่างๆเจอไวรัสเจอคนเข้ามาป่วนเนี่ยจะต้องคัดกรองนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่กลุ่ม VIP นะคะก็แจ้งแอดมินเขาไปว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวเขาดึงเข้ากลุ่ม VVIP นะคะแตกกันทุกวันได้ค่ากับข้าวถอนกันอยู่แล้วนะคะไม่ต้องพูดมากอาจารย์ทำแบบนี้โอ้โหให้ตัวเลขแบบนี้มานานแล้วนะคะถ้าอยากเข้ากลุ่มข้างบนสุดเลยนะคะถ้าอยากจะสั่งของสีเขียวนะคะ capture ไว้เลยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวให้พี่แนนขึ้นอีกทีชุดแรกนะคะสำหรับรัฐบาลนะคะแล้วก็ ชุดแรกค่ะพี่แนน4ออกก่อนใช่ค่ะ นะคะเดี๋ยวให้พี่แนนขึ้นอีกที อ่างเปาต้องรอนะคะเนื่องจากไม่ส่งเลขบัญชีให้อาจารย์คนอื่นเขาได้เงินกันไปหมดแล้วก็ต้องรอแชทนะคะเพราะว่าแชทอาจารย์จะตอบจากด้านล่างมหาอุดวันนี้ไม่มีค่ะในศาสตร์ของอาจารย์ถ้ามีขึ้นให้อยู่แล้ว นะคะ อ่ะ capture ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้คือชุดแรกนะคะสำหรับรัฐบาลค่ะนะคะเดี๋ยวไปดูชุดที่2บ้างค่ะที่หลัก ไม่น่าเบิ้ลนะคะ ตะกัวหาม นะคะ อ่ะสำหรับรัฐบาลชุดที่2ค่ะ นะคะ แชทตอบช้านะคะคนสั่งกันเยอะมากนะคะกระเป๋าทักมาเยอะมากบางคนคือเมื่อคืนรีวิวเยอะมากนะคะมี40ใบสุดท้ายอาจารย์ไม่มีจำหน่ายแล้วนะคะ อ่ะกดหัวใจให้อาจารย์รัวๆหน่อยอาจารย์จะลงลอตเตอรี่ให้ อ่ะพี่แนนขอชุด5ตัวขึ้นเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์นี้เช้าเด้งบนล่างเลิศค่ะอยู่กลุ่มเราพาเฮงสมชื่อนะคะ อันนี้5ตัวนะคะ16874มองไปข้างบนเลย16874งวดที่แล้วเข้า50ให้5ตัวเข้า4ตัวนะคะสำหรับรางวัลที่1นะคะรอเอาไปติดลอตเตอรี่ดูบ้างนะคะ168นะคะ74ค่ะนะคะสำหรับตัวเลข5ตัวนะคะ ใบเล็กผู้ชายน่าจะเหลือสีน้ำตาลเข้ม มาค่ะเมื่อคืนอาจารย์ดูดวงแม่นมากเลยค่ะเมื่อเช้าลื่นหน้าห้องน้ำแต่ไม่เป็นไรมากวันศุกร์บอกว่าสุขภาพจะไม่ดีอาจารย์ท้องเสียแต่เช้าเลยนะคะอ่ะ มาดูราชาโชคบ้างค่ะพี่แนนขอราชาโชคอาจารย์ขึ้นอีกทีทวนอีกทีแล้วไม่ทวนแล้วนะสีฟ้าค่ะพี่แนนนะคะสำหรับราชาโชคในวันนี้นะคะมีเลขอะไรบ้างอาจารย์ขึ้นด้านบนให้กับที่รักของอาจารย์ทุกท่านแล้วนะคะ capture เลย นะ เมื่อเช้านี้แค่อีกออกอะไรนะ 41904นะคะ เด้งนะ ให้9กับ4แล้วก็เจาะด้วยนะคะ สมัครไม่เป็นถามแอดมินนะคะเราต้องเป็นการคัดกรองระดับหนึ่งสำหรับทุกคน คุณเติมเงินเข้ามาเนี่ยคุณก็ไม่ได้เสียอะไรนะคือสมัครสมาชิกฟรีอะแต่แค่สมัครให้มันเป็นแบบ เป็นทางการหน่อยเงินมันก็เป็นเงินคุณอาจารย์ไม่ได้เอาเงินคุณมาคุณจะถอนออกก็ได้คุณจะเอาไปจิ้มต่อรัฐบาลก็ได้มันบาทละ94อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถามแอดมินเลยว่าทำยังไงนะคะวันนี้วันหวยใหญ่ตอบช้ากันนิดนึงเนาะแอดมินทำงานกันหนักนะคะให้แล้วนะคะวิ่งรูดตัวไหนนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่ะ ไอพวกไปแล้วช่างมันขึ้นลอตเตอรี่เลยค่ะ มาไม่ทันชุดแรกดูย้อนหลังอาจารย์ไม่ทวนแล้วค่ะลอตเตอรี่อาจารย์ซื้อไว้ค่ะ นี่แค่อีเช้าแตกนะคะเดี๋ยวอาจารย์ไปลงหุ้นให้ต่อนะคะเดี๋ยวรออาจารย์นิดนึงแชทอาจารย์เยอะมากเลยนะคะเมื่อวานกับเมื่อเช้าโหตั้งแต่เช้ามืดก็ไม่ไหว เฟิร์นเคส เดี๋ยว อ่ะ capture ค่ะลอตเตอรี่ค่ะ แคปเลยค่ะ แคปยังคะ capture ค่ะ อาจารย์ชอบ63มาก อาจารย์ชอบ63มากพี่แนนออกเลยค่ะ5ตัวกลุ่มให้แล้วมาไม่ทัน อย่ากินแรงเพื่อนไปดูไลฟ์สดย้อนหลัง save ไลฟ์สดให้ทุกไลฟ์อยู่แล้วแค่ใช้นิ้วเลื่อนเท่านั้นเองอย่ากินแรงเพื่อนมาสายมาช้ามาไม่ทันไม่ดูก็ถามอย่างเดียวในกลุ่มเหมือนกันเห็นนะ เข้าไปบอกอาจารย์เขาเรียกเลขอะไรกันนั่นนู่นนี่สรุปได้โชคจากอะไรถ้าคุณไม่อยากกินแรงเพื่อนคุณไปเล่นไลฟ์สดดูอย่ากินแรงเพื่อน อาจารย์ซื้อ63หนักมาก เยอะมากเพราะว่าทะเบียนรถอาจารย์36ค่ะนะคะทะเบียนรถอาจารย์36อาจารย์ซื้อตัวเลขนี้หนักมากแล้วก็93มาไม่รู้มันมาจากไหนอ่ะมันให้น้อยกันแล้วนะเลข93นะคะแล้วอาจารย์ก็ชอบ86อันนี้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะสำหรับ งวดนี้ นะคะปกติจะไม่ค่อยขึ้นลอตเตอรี่เลยอาจารย์ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่มานานมากแล้วเลขเลิกอะไรอาจารย์ไม่ค่อยซื้อแต่ว่า งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองน่าจะมีโชคอะนะคะปกติดูดวงตัวเองที่ผ่านมาแล้วก็ท่อนกระแท่นเหลือเกินไม่มีโชคเหลือเกินก็เลย ไม่ซื้อดีกว่าลอตเตอรี่ก็ไม่ซื้อเลขอะไรก็ไม่ซื้อเลยงวดนี้ค่อนข้างจะจัดหนักนะคะเพราะคิดว่าน่าจะต้องเป็นปีดวงที่ดีเป็นดวงงวดนี้อาจารย์ดวงดีแล้วกันนะเอาพูดง่ายๆก็ต้องถูกหวยอะนะคะวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆหมานๆกันทุกคนเลยยังไงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ เพจอาจารย์นันท์ผากรรมสื่อวิญญาณวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ